ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาชมพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค นี่มาชมลักษณะทางกายภาพระดับตาเปล่า เนื้อดิน ตามลักษณะความเก่าของ หลักฐานที่พอพิสูจน์ได้นะครับ ทางกายภาพจากการเทียบเคียงการเกิดเคมีที่ผิว ของพระเนื้อดินช่วง 2460 ถึง 2480 หาความเก่าจากผงอุดแล้วก็ ลักษณะ เคมีที่ผิวพระ ที่เปลี่ยนไปนะครับ แคลเซียมออกไซด์ในดินเหนียวหรือดินเผา หรือในดิน ประเทศไทยเนี่ยก็จะมี ส่วนผสมคือแคลเซียมออกไซด์ในปริมาณหนึ่งแต่น้อยนะครับแต่ใช้เวลา หลายปี ก็จะส่องด้วยกล้อง 1600X ก็จะพอเห็นได้ความเก่า พวกฝุ่นผงที่เกาะตามผิวก็บ่งบอกถึงลักษณะความเก่าอันนี้ดูระดับตาเปล่านะ คลิปนี้ดู ทางกายภาพไปก่อน อันนี้เป็น พิมพ์หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ พระอายุประมาณ100 ปีก็จะผ่านกาลเวลาความชื้นอากาศแล้วแต่การเก็บรักษานะครับ อันนี้ดูระดับกายภาพเดี๋ยววันหลังจะทำ 1600X ให้ดู พิมพ์ทรงก็จะประมาณนี้ ผมสันนิษฐานในนี้เป็นยุคประมาณ 2460 ถึง 2480 นะครับ พิมพ์ทรงก็จะไม่ค่อยเหมือนในตำราพระตลาด ผงอุดตามตำราก็ ผงปัทมังทั้ง5ผงทั้ง5นะฮะ เขียนด้วยช็อกนี่ทำจากดินสอพอง ก็เป็นปูนขาวชนิดหนึ่ง มีส่วนผสมของปูนขาวแคลเซียมออกไซด์นะครับ ร่องรอยพระอายุ100 ปีเพื่อนๆก็จะพบ ความเก่าระดับหนึ่งด้วยตาเปล่านะครับ นี่พิมพ์ขี่ไก่ นี่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อันนี้เคยลงปิดทอง ยังไม่ได้ไปพิสูจน์ ว่าเป็นทองคำ ทองเปลวยุคไหนอะไรเงี้ย แต่จากลักษณะความเก่าน่าจะเป็นพระทันยุค จากผึกแคลไซต์ที่เกาะตาม อันนี้เช็คด้วยกล้อง 1600X ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างผิวที่ เก่าได้อายุ พระถ้าเก็บในกล่องไม่โดนอากาศมีความชื้น เนื้อดินก็จะเปื่อยยุ่ยเป็นลานะครับ อันนี้ มีความชื้น ผงอุด ผงอุดก็ตามประวัติก็ ผงทั้ง5นะครับ หินดินสอพองผสมแล้วก็ ว่าน108อันนี้เป็นพิมพ์ขี่ คุดสยายปีกอะไรประมาณนี้ครับ นี่อีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้ก็อาจจะเรียกคุดผีเสื้อ ไอ้เรื่องพิมพ์ทรงนี่ผมก็ไม่ค่อยชำนาญ เพราะว่าผมหาความเก่านะ ลักษณะ ที่พิสูจน์ได้ ไม่ได้หาจากพิมพ์ทรงนะ ผมดู พิสูจน์จากความเก่า มวลสารที่เคลือบอยู่ที่ผิว จากลักษณะแคลไซต์นะครับ อันนี้ผงอุด สันนิษฐานเป็นยุคแรกๆ นี่เป็นพิมพ์ขี่คุด เขาอาจจะเรียกอะไร คุดผีเสื้อใช่ไหมครับ ประมาณนั้น พิมพ์ยุคแรกๆ อันนี้ชมทางกายภาพไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปต่อไปจะลง 1600x ให้ดูกันว่าความเก่าจริงๆเราจะเห็นอะไรได้บ้างใน ผิวดินเก่าอะไรพวกนี้ครับ ก็จะพิสูจน์จากแคลไซต์นะครับ แคลไซต์คือ ก็สัมผัสอากาศก็จะกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต คล้ายผึกคล้ายหินปูนขาวๆแต่ในดิน กับพระสมเด็จนี่ในดินจะมีน้อยใช้เวลานาน ที่จะสังเกตเห็นได้ เพราะฉะนั้นถ้าดินใหม่ ทำไม่กี่สิบปีก็จะไม่เห็น การเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างผิวที่ชัดเจนนะครับ นี่อีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์ขี่ปลานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี่ปลา ปลากัด ลักษณะพิมพ์ทรงยุคแรกๆความแห้ง ดิน ก็อาจจะมาจากหลายที่ แต่ผงอุดนี่ตามประวัติก็หลวงพ่อปานท่านทำเองนะครับ ผงอุด ท่านจะอุดเองแต่เนื้อตัวพระนี่ จะให้ช่างทำแต่ผงอุดท่านจะให้ที่วัดมาอุดเองอะไรประมาณนี้ตามประวัตินะครับ นั้นลักษณะผงอุดก็จะเป็น พิสูจน์ได้ลักษณะการงอกของ แคลไซต์นะ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของแคลไซต์ นี่อีกพิมพ์หนึ่ง พิมพ์ขี่หนุมานนะครับอันนี้ขี่หนุมาน อันนี้ลักษณะดินเก่า มีการปิดทอง ผ่านกาลเวลานะครับ ของเก่าอายุเป็นร้อยปีต้องมีร่องรอยบ้างนะถึงจะวางไว้เฉยๆก็ความชื้นอากาศอะไรพวกนี้ แล้วแต่ว่าใครเก็บแบบไหนนะครับ ยุค2460ถึง2480ก็ ค่านิยมก็ยังไม่เท่าไหร่ การเก็บรักษาการ แล้วแต่นะ สภาพแวดล้อมที่พระอยู่ นี่ก็ขี่หนุมาน ขี่หนุมานอะไรถือค้อนอะไรเงี้ย แล้วแต่จะเรียกนะ ตามตำราพระ อันนี้ก็จะมีความชื้น พระก็จะเป็นลาเป็นอะไรเงี้ยสิ่งแวดล้อมในกล่องที่ชื้น สภาพแวดล้อมที่ไม่แห้งมีชื้นอะไรเงี้ย เนื้อดินก็จะยุ่ยมีลาขึ้น ไม่ใช่สูญญากาศนะครับ ขี่ไก่ก็จะมีอยู่2บล็อกบล็อกเล็กกับบล็อกใหญ่นะครับอันนี้ไก่ เห็นไหมครับจะมีคนละบล็อก พิมพ์ทรงก็จะต่างกันเล็กน้อย นี่ขี่เม่น นี่ขี่เม่นนะครับ ให้เพื่อนได้ดูพิมพ์ทรงไปก่อนลักษณะทางกายภาพตาเปล่า ก็จะเห็น ความเก่าระดับหนึ่ง อันนี้พระไม่ค่อยได้ใช้งานก็ประมาณนี้ พระอายุ100 ปีนะครับผ่านกาลเวลา ขี่คุด นี่พิมพ์ขี่คุด ลักษณะผงอุดเก่า การเหี่ยวย่นของเนื้อดิน นะครับ ความแกร่ง นี่เป็นขึ้นลานะครับในลาความชื้น อยู่ที่การเก็บรักษานะครับ